ไม่ละ
เอ้ยน้องไม่เห็นพี่ป่ะ <laughs> เฮีย คอกวัวแตกหัก
อ๋อเหี้ยลืมเอาแผนที่ออก
ฟาร์ม โควิด
ฟาร์มโควิด
ไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าวเป็นเหยื่อด้วย
กูเพิ่งหนีโควิดมาแม่งเป็นฟาร์มโควิดอีก เหยื่อคืออะไรวะเป็นเหยื่อ
เหยื่อก็เหมือน ก็เป็นแค่เหยื่อเฉยๆอะถ้าฆาตกรเอา perk ที่มันเอาขายมุมมามันก็จะโกงขึ้นเรื่อยๆ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าฆาตกรเอา perk อะไรมาไง
ซินซิอะไรชิปกับเดล ปั่นเครื่องสิครับรออะไร อ๋อมาช่วยปั่นด้วยเดินไปไหนอะ
ฆาตกรมา ตัวเลือดด้วยนะตัวเลือดนะระวังนะ
แม่งถีบเครื่องอยู่ ไอ้ตัวเลื่อยนี่หว่า โจกยากเลย ไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผม บอกได้แล้วมาไม้หมูมาไม้หมู
พี่จะโชว์เทพให้ดูไอ้น้อง ว่าสาย support เพื่อนเป็นยังไง เอาเองอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่อยู่ผมอยู่ผม
เฮ้ยทำไมมันติดเรื่อยๆเลยวะ กด spacebar 6-7 ครั้งติดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเยอะไปไหมเนี่ย อุ้ยแตกเลยกูว่าแล้ว ไล่อยู่ปะ
ไล่อยู่ไล่อยู่
เฮ้ยเอาดิ2 เครื่องติดไปแล้ว เฮ้ยจุก5 เครื่องมะเนี่ย
ได้ได้
ไหวเปล่า
เกินใจ
เอาเรื่องจัดมาเองอะ เสร็จเครื่องแล้วว่ะเสร็จเครื่องแล้ว อ๋อ sprint burst แม่งดีว่ะ เวลาปั่นเครื่องเสร็จนี่จุกเร็วมากเลย ไอ้ตัวเทมอ่ะ เอาเพื่อนแงะอยู่ ไอ้กำลังซ่อมอยู่กำลังซ่อมอยู่ โคตรเร็วอ่ะ ทำไมตอนนี้มัน easy อย่างวะ นี่ก็บอทป่าวะเนี่ยเฮีย
มันไม่ตามผมแล้วอะไรวะ
หาเครื่องแล้วดิมันจะเสร็จแล้วนะ อ๋อไปตามอะไรวะ
มันไม่ได้ตีผมเลยสักแผลอะพี่เมื่อกี้
ยังไม่ได้ตีใครเลยนะตีตัวแรกนะเมื่อกี้เนี่ย เก็บ sprint burst ไปนะครับทุกคน คอยเดินไปเรื่อยโอ้เสร็จแล้ว อะดรีนาลีนก็มี sprint burst ก็มีโหของเงิน ตรงข้ามบ้านฟ้านะ บ้านลงนาลงนาลงนา
ไม่เจ็บเลยครับผมอ่ะเปิด99แล้วก็ได้
ร้อยเลยเก้าไหมอ่ะ
99 ไปก่อน99ไปก่อนก็ได้
โอเคโอเค
ขอแต้มผมขอแต้มเปิดประตูบ้าง อ๋อเพื่อนล้ม ผม99ไปก่อนเราไปช่วยเพื่อนแล้วเราจะรอดสี่ด้วยกัน
ไปรอสี่รอสี่ ประตูอยู่ฝั่งเพื่อนประตูอะ อยู่บ้านนาอยู่บ้านลงนา
เนี่ยผมเปิดด้วย2บานแล้วตอนนี้99อ่ะ 2 บาน
สวยสวย มันพาเพื่อนไปแฟนไหนมันวะ มานี่มานี่ กวางมือด้วยกวางมือกวางมือนี่กวางมือกวางมือ ตามวันนี้ เฮ้ยเฮียใครเปิดวะ
ผมไม่แหละ
เปิดฝั่งไหน
เอาเลย บ้านฟางบ้านฟาง
เฮ้ยตามอยู่ตามไม่ทันหรอกตามไม่ทันหรอก ไปออกเลยว่ะ โอ้ยเยอะติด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 
ไหวไหม
ชี้โอ้ <laughs> easy เกินอ่ะเนี่ย มาละด่านกระท่อมโลหิต <laughs> เหี้ยกระท่อมโลหิต
น่ากลัวนะมึงจะเจอความจริงไอ้เหี้ยความเป็นจริงไอ้สัตว์
ผมเป็นเดี่ยวอ่ะ
ทำไมเครื่องอยู่บนนั้นเลยวะ
เฮ้ยลิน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 
เฮ้ยไอ้นี่ ไอตัววิ่งเร็วไอตัววิ่งเร็ว
ลินลินระวังลิน เฮ้ยโทเทมไฟโทเทมไฟ
เอาออกเลยหรือออกเลย
ไม่มันเป็นโทเทมลวงโทเทมโนวันอะระวังนะ
เก็บดิเฮ้ยกลับเก็บดิ
ตาเสือ ไงตาเสือไปแล้วกูไปดีกว่า
ปั่นเครื่องอยู่ปั่นบ้านกลางปั่นบ้านกลาง
โป้ง คึม สวักโนวันขึ้นมา
มันมีเสียงไหม
หนีดีแล้วเวลาระเบิดอะ เฮ้ยนี่ไงกูว่าแล้วตาเสือ
เรียบร้อย ชิบหายแล้ว
มันไปหาตาเสือด้วยดิ่งไปเลยดิ่งไปเลย
ชิบหายแล้ว แล้วทำไงตอนนี้
รอเวลาหมดรอเวลาหมด
3 นาทีใช่ปะ ปั่นเครื่องจะเสร็จแล้ว 70% แล้ว
หาได้โทเทมไฟ เอ้หมดเลย
เสร็จเครื่องแล้วเว้ย มีสปินเบิร์ดแม่งโหดว่ะ
ทีนี้มันได้เสียงไหม ฮัลโหล ทีนี้มันมีเสียงไหม
มี
ปั่นดิเฮ้ย
เอ้าไอ้ลุงดูดบุหรี่แม่งไม่ปั่น โดนคนแรกเลยใช่ไหมเนี่ยเฮียเวลาแม่งมาโดนคนแรกเลยเนี่ย
ปั่นไปปั่นไปปั่นไป
เอ้าเรียบร้อยไอ้เฮียลุงปั่นพลาดไอ้ลุง เอ้าเรียบร้อยอีกแล้ว ไปแล้วไอ้เฮีย
ปั่นต่อดี
มาแล้ว
เฮ้ยมันทิ้งผมมันทิ้งผม
มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้วผมมีตาดำ
ไม่มันทิ้งผมเนี่ย ผมโดนตามตูดมันอยู่เนี่ย
แจกป่าวะ
อะไรวะไม้บ้านพังเลยไปแล้วนะ <coughs> มันทิ้งผม
ไอ้เหี้ยแม่งแจกมันอะเกมนะ
หาโทเทมไฟดิ
หมดแล้ว
มันมีอันนึงมันไม่ใช่
เฮ้ย มันทิ้งผมมันทิ้งผม กลับมาก่อน กลับมา
กลับมาเรียกมันกลับมาด้วย
เฮ้ยได้กล่องอะไรสีเหลืองวะ
กล่องพยาบาลใหม่พี่
นานกว่าเดิม
พยาบาลเรื่องแสงพยาบาลเรื่องแสง อีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์4 ปี ไม่อยู่บ้านฟ้าน่ะ ทำไรวะ
มันทิ้งผมเนี่ยมันทิ้งผมอีกแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งเห็นกูแม่งก็ไม่เอาด้วยเว้ย ไอ้เหี้ยแม่งเอาละแม่งเอาละแม่งเอาละแม่งไม่เอาไม่ได้แล้วแม่งเอาละ
เฮ้ยโทเทมไฟมันกูเห็นว่ะ
แม่ง
แงไปเลยพี่5 อันอะ
เฮ้ยโจกอยู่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  โจกอยู่โจกอยู่ผมโจกอยู่โจกอยู่ครับ โจกอยู่โจกอยู่
ไม่ได้เอาไอ้ skill ที่มันเก็บแล้วมันได้ของดีๆมา
ไอ้โจกอยู่โจกอยู่โจกอยู่ <laughs> เอาไงน้องโถวิ่งคนงี้พี่ก็ได้เปรียบดิ เฮ้ยแม่งจะออกเหรอวะเฮ้ยมันยืนจ้องหน้าวะ
มันหลอกเฟสนะ
มัน warp นะมึง
ไอ้เหี้ยชิบหายละ โดนหนึ่งทีละโอ เอาดิเอ้ายี่แม่งบั๊ก ทับไม้แม่งว้ามาหฝั่งไม้เลย โคตรเหี้ยเลย ยกอยู่ยกอยู่ผมยกอยู่ครับ
เข้ามาดิเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ยกอยู่ยกอยู่ยกอยู่ ก็มาดิก็มาดิ
ล้มไม้ล้มไม้รอบนี้ต้องล้มไม้แล้ว
ไม่ล้มไม่ล้ม
ล้มเลยล้มเลยล้มเลย
ไม่ล้มล้มทำไม มันยกไม่เป็นมันยกไม่เป็น <laughs> แบบยกอยู่ยกสี่เครื่องแล้วไอ้ยกสามเครื่องแล้ว เอาดิเอาดิ
โทเทมไฟมันไม่มีว่ะรอบนี้เหี้ย
เฮ้ยฝั่งพี่ทำไมเอ้าจะจุกมาทำไม
ไม่มันฟันโดนเมื่อกี้พี่
เนี่ยมาหากูอีกแล้วโจ๊กอยู่โจ๊กอยู่โจ๊กอยู่ เป็นเอาพี่เป็นเอาพี่ เอาไม่มาละ
มันกลับมาผมอ่ะมันกลับมาผมอ่ะ มันบอกคนนี้ใช่
กลับมาได้หรือเปล่า นี่คุณเสือตัวผู้หญิง ลองเมียหึงนะ
นี่ทางนี้ทางนี้
ย่องทำไมวิ่ง
เอาสปรินต์มา
โอ้ยรอปั่นเครื่องกับสปินได้นี่เครื่องนี้
ไปปั่นทางนู้นนู่นทางบ้านนู้นนู่นเพื่อนปั่นจะเสร็จแล้ว
อุ้ยเนี่ย
ทางบ้านนู้นนู่น
นะ
ที่ตรงไปเลย หาโทเทมไฟอยู่
ผมล้มผมล้ม
โอ้จบแล้ว เออใกล้เสร็จแล้วนี่หว่าเครื่องดังแล้ว โอ้ยครึ่งเครื่องเลย เฮ้ยแต่มันเร็วอยู่ อ๋อเพื่อนปั่นอยู่นี่หว่าก็ว่าอยู่ทำไมมันเร็วจัง โอ้ย ตับแตกแกเพื่อน หลายรอบแล้วนะ
ดูทางไหนวะ
เสร็จแล้ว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 98 99 100ครบแล้ว
ไอ้เหี้ย
เปิดประตูรอเปิดประตูรอ
ผมตายผมตายเอา
อ้าวพี่ออก
เอาออกเลย
ไอ้เหี้ยมันมีความคับแค้นพี่เมื่อกี้
อะไรวะเนี่ยเอ้าเกิดมาเจอเพื่อนเลย
เกิดจืดเลย เกิดจืดเลย
เฮ้ยโหเจอเครื่องเลยวะเจอเพื่อนแล้วเจอเครื่องเลย โคตรเฟี้ยว
เฮ้ยใครปั่นเครื่องอ่ะ
อะไรวะต้องคำสาป
เอาปั่นไฟ
ปั่นเครื่องช้าเหรอ โอ้ยใครปั่นพังวะ อะไรครับเนี่ย ตะลุง
เดวิดคิง
ผีปะปลาขวานนี่หว่า
โอ้ยเสียงแม่งโคตรหลอนเลย เอ้าฟิวมาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า อยากจุกว่ะ
โหด่านนี้โจ๊กไม่เป็นวะ ไม่รู้ว่ามีโจ๊กไหนบ้าง
เพื่อนไปทำอะไรวะค้นกล่อง
เอาเรียบร้อยแตกแล้ว แตกตลอดเลยคนนี้
ไม่โทเทมไฟมันระเบิดเมื่อกี้ ผมเรียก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 
อ้าวเฮียประตูออกไม่ได้นี่หว่าหายแล้ว เฮ้ยตัวปลาขวานเนี่ย
ปั่นยังแท็ก
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ อ๋อ
กูหากล่องเลย
เพื่อนจุกกูปั่นเพื่อนจุกกูปั่น มันไม่เอากูจริงดิ เฮ้ย โอ้ยเฮีย เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันทิ้งผมอีกแล้วเป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง
เอ้า ไม่เอาพี่เลยอะ เอ้า ไปแล้ว10 เครื่อง เอ้ยมันไม่เห็นพี่จริงดิ
ผมปั่นไฟเครื่องเดิมอยู่ละ
เอ้ยน้องไม่เห็นพี่วะ <laughs> เฮีย ไอ้มันมองไม่เห็นผมเว้ย เนียนเกินเงี้ย
เฮ้ยมันกลับมาผมมันกลับมาผม
กลับไปกลับไปแล้วกลับไปแล้วไปแล้วพี่วิตาดำ มันกลับไปแล้ว มองไม่เห็นพี่วะ แอบโคตรเนียน
เอ้ยโดนเอ้ยเหี้ยมันมี
นี่เลยบลูทูธบลูทูธบอก
ไม่มันเหนื่อยมันไอ้นี่แล้วเหนื่อย
แบบอะไรวะเนี่ย
มันปาขวานแล้วเหนื่อยนะพี่ ปาขวานตัวแล้วเหนื่อยนะ
อ๋อมันมาขวาแล้วเหนื่อยเหรอ
หมดกำลังอ่ะปาขวานหมดกำลัง
เอาเครื่องติดแล้วนี่หว่ามาใหม่วะ หาเครื่องไม่เจออะแบบอะไรวะเนี่ย ขอเจอละ ปั่นยาวๆครับช่วงนี้ ไม่มีใครมากวน ผมแบบนี้ FPS ลดเลยวะ55 53วะ โหตกสุด40กว่าเลย
เล่นอาม่าเฮียยังแหลกกูเล่นเกมนี้ไม่เห็นแหลกเล่นเกมไม่เห็นแหลกเล่นอาม่าแหลกเฮีย
มาอยู่ที่มอสไม่ได้อยู่ที่คอมอยู่ที่คอมด้วยอยู่ที่มอสส่วนใหญ่ เฮ้ยแม่งมาหากูละ
การ์ดจอกูไม่แรงแค่นั้นเอง
โอ้ยเจอกูแล้ว โอ้ยโดน
เฮ้ยจบแล้ว จบแล้ว ไม่เทพเลย
มันตามผมมาอยู่ ไม่หลุดไม่หลุด
เออ
โอ้โหเจริญเด้อ
เฮ้ยมันตามว่ะมันตามว่ะ ตบได้เว้ยน้อง จุกไปจุกเอ้ยปั่นไปปั่นไปจุกอยู่จุกอยู่ หลุดหลุดว่ะหลุดละ
ปั่นอะไรตรงกลางนี่
จุกหลุดอะครับน้องๆโธ่ เครื่องไปไหนวะ หาเครื่องไม่เจอเลย
ตกใจหมดเลยไอ้สัตว์
เกินไปเกินไป
กูกำลังกินน้ำเลยเฮีย ไปเลยไปเลย
บันโยบันโยบันโย โอ้ยเชี่ยแม่งมาแล้ว ตามใครวะ โอ้ยตามกูอีก โถ่หา อย่าตามกู เผาดิตันไปดิ เอาไงเอาไงน้องโถ โอ้ยตามกูอีกแล้วตามกูใหญ่
ใจพวกเองไม่ถึงหน่อยเฮียไม่ปั่นต่อ
ไม่ผมจะรอไปส่องไฟฉายเมื่อกี้
ไม่ใช่เปล่าเนาะ
นี่มีไฟฉายอยู่นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นเปล่า
ตามกูใหญ่เลยตามกูใหญ่เลย
ขอไปฉายเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นน่ะใครอยู่ตรงนี้ปะ โอ้ยพามาให้กูโดนอีก <laughs> เรียบร้อย
ให้ลงมา
แตกสิน้อง ปั่นเครื่องไปปั่นเครื่องไป
ไปเดี๋ยวผมช่วยเองเดี๋ยวผมช่วยเอง
ไม้ไม่มีแล้วอะตรงเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยเองเดี๋ยวผมช่วยเองเออล่วง ไปเลยพี่เอาไปเลยเอาไปเลยมันมีไม้อยู่
เก็บสปินเบิร์ดไปก่อนเผื่อแม่งมา ปั่นเครื่องเดี๋ยวพี่ปั่นต่อเดี๋ยวพี่ปั่นต่อ จานเสือช่วยผมปั่นหน่อยครับ เฮ้ยทำไมแม่ง ตามดีจังวะ
โหมันไม่นี่เลยว่ะมันไม่ล้มไม้เลยว่ะ ไม่มันไม่นี่เลยว่ะ
มันไม่เตะไม้นะ
เออ
ฟิวมันอยู่ใกล้เองนะ ปั่นท้าทายอำนาจมืดอีกอะ มาแล้ว เอาเรียบร้อย
เรียกเขาเรียกว่าเรียกเขาเรียกว่าเรียก
เอ้ยตรงนี้มีไม้อยู่ตรงนี้มีไม้อยู่ เล่นได้เล่นได้
ไม่ปั่นเครื่องเดิมพี่แซคปั่นเครื่องเดิม
เอ้ยมันมาจากไหนวะ เหี้ยอยู่ตรงกู เอามองไม่เห็นกูอีก ปั่นต่อปั่นเครื่อง ไปหาฟิวแล้วไปหาฟิวแล้ว
เฮ้ยให้ป้าขวานนะ นี่มันแก๊งขวานซิ่งหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ย
อือหือโดนเฉย
เรียบร้อย เรียบร้อยเลยจานฟิว
ปั่นเลยรีบปั่นเลย ให้เสร็จเลย
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยผมมีดิ้นหลุดอยู่ไม่ต้องมาช่วยผมผมมีดิ้นตัวเองหลุดอยู่
ปั่นเครื่องเก่าปั่นเครื่องที่ฟิวปั่นไปอะ ใกล้เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ ปั่นดีครับ
ทำไมได้หลุดวะ
ใส่ add-on มาใส่ perk มาใช่ปะ
ใช่ใช่แต่ประมาณ
อืม
เฮ้ย ปั่นต่อสนใจมันอุ้ม ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ อย่างหลังด้วยและกาด เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเปิดเลยเปิดเลยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ประตูทางบนนะ ฮัลโหล
อ่าได้ได้ผมเปิดตอนไหนไม่รู้ตอนนี้ผมกำลังเปิดอยู่
เออพี่อยู่ตรงเองอะฟิล
โอเค
กูมีอะดรีนาลีนนี่หว่ากูลืมว่ะเพื่อน
เกือบ
กูเอามาแล้วกูลืมแล้วโอ้กดเป็นอะไรเหี้ยอะไร
จานเสืออยู่ไหนเนี่ย เขาจะ
อยู่ผมนะ
ฟิลเมื่อกี้พี่แอบตรงเนี้ยไม่มองไม่เห็นเลยเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ย
เนียนจัดอะ ไปออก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 
หิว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 
เปิดกันนี่เปิดประตูนี่
เอาออกดิเปิดดิ
เปิดมาฮิวมาฮิวมาฮิวใครจะฮิวมา เอาฮิวไม่ได้อะ
อยู่ได้อ๋อผมติดหิวไม่ได้นี่หว่า
<laughs> ออกกันเว้ย
เฮ้ยขวาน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 
easy จัดตอนนี้